ให้คุณพ่อนะคะ คุณพ่อทุลองดูสิว่า ถ้าเกิดคุณแม่มังของเราเนี่ย ถ้าเกิดเป็นผลไม้เนี่ย เปรียบเทียบเป็นผลไม้อะไรได้บ้าง เออ ให้อีกฝ่ายเป็นผลไม้อะไรดี ผลไม้มีเยอะมาก แต่จะเป็นผลไม้อะไรดี
มีเยอะมาก ถ้ามาในธีมวันนี้ก็ เป็นมังคุดครับ
เพราะว่าจะได้เป็นราชินีในดวงใจหรือเปล่า
ใช่เป็นมังคุด ราชินีกับราชาทุเรียนเหรอครับอ๋อ
เราจะได้คู่กันอ่ะงั้นเขาโยนมาขนาดนี้ถ้าให้เปรียบอีกฝ่ายหนึ่งเปรียบเป็นอะไรดีคะ
ครับ สีเหลืองเลยเขาให้เป็นคุณ
เทเลทับบี้ครับ
เออ <laughs> ผลไม้
อ๋อ
นั่นน่ะสิ
<laughs> เป็นคุณพ่อทุเรียนครับ
บอกแล้วว่าเขามาคู่กันเขาแยกจากกันไม่ได้
อืม
ใช่ไหมเรามาคู่กันนะก็เนี่ยก็คือให้เปรียบอีกฝ่ายหนึ่งนะคะเป็นมังคุดกับทุเรียนนั่นเองแหมน่ารัก